สวัสดีเพื่อนๆฟุตบอลไทยทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะพามานำเสนอเรื่องดราม่าของทัพช้างศึก ที่มีไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อนแทบทุกวัน เลยจะมาระบายในความคิดเห็นส่วนตัวของผม ในคลิปนี้สักหน่อย ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา มีข่าวที่ทำเอาแฟนบอลชาวไทยอย่างเราๆต้องมึนงงและช็อกไปตามๆกัน เมื่อทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ออกมาประกาศว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา ขอถอนตัวจากทีมชาติไทยในชุดลุยศึกเอเชียนคัพปี 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์โดยมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ตัดสินใจเรียกพิชาอุทรากองกลางจากสโมสร muangthongunited เข้ามาแทนทันที ดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ให้เหตุผลว่าต้องการมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับอุราวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดในเจลีกญี่ปุ่น หลังที่มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นแพรมาเทียสเฮกโม กุนซือชาวนอร์เวย์ทำให้ขอถอนตัวจากทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้พอข่าวออกมาแบบนี้แน่นอนว่าทัวร์ลงนั้นไปอยู่ที่เจ้าบุ๊กแบบยับเยินกันเลยทีเดียว ซึ่งก็มีแฟนบอลทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในกรณีในการตัดสินใจในครั้งนี้ สักพักใหญ่ในช่วงดึกของวันก็มีข่าวออกมาว่าเรื่องนี้เจ้าบุ๊กไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเอง แต่เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่บางคนแนะนำมาแบบนั้น และเป็นคนทำเรื่องขอถอนตัวเองนักเตะไม่ได้เป็นคนตัดสินใจในการถอนตัวเลย บอกสั้นๆคำเดียวว่าอ้าวนี่มันเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าฟุตบอลทีมชาตินี่ทำไมถึงทำแบบนี้กันได้ เรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น คลิปที่ผมอัดอยู่นี้น่าจะลงช่วงประมาณเช้าๆของวันจันทร์ คาดว่าช่วงบ่ายๆของวันน่าจะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับความชัดเจนในเรื่องนี้ออกมา ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมมุมหนึ่งก็เข้าใจในมุมมองของนักเตะว่าอยากจะก้าวหน้าในอาชีพการค้าแข้งต่อไป แต่รายการที่คุณตัดสินใจถอนตัวนัดนี้นั้น มันเป็นเอเชียนคัพศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีป ทุกทีมทุกชาติหวังที่จะสร้างประวัติศาสตร์ที่ตัวเองกับทัวร์นาเมนต์นี้ ไม่ใช่กับศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric ครับ ถ้ารายการนั้นเนี่ยคุณถอนตัวไปได้เลย ผมไม่มาอัดคลิปแบบนี้แน่นอนเหล่าสตาร์ดังทั่วโลกทุกมุมโลกในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพยอมสละการรับใช้สโมสรมารับใช้ชาติกันทั่วหน้า ขณะคารุมิโตมะที่สโมสรประกาศว่าเจ็บ 4 สัปดาห์ ยังไม่ถอนตัวกลับมารับใช้ทีมชาติเฉย จนโรเบโตเดแชบี้ยังถึงกับงงว่าเรียกไปทำไม แล้วเราคิดอะไรอยู่ถึงตัดสินใจลงไปแบบนั้น โอเคแหละ สิ่งที่คุณอ้างมามันก็น่าเห็นใจ เพราะนักเตะอุวาเรสไดมอนด์ไม่มีใครติดทีมชาติเลยแม้แต่คนเดียว เจ้าบุ๊กจะไม่ได้ปรีซีซั่น แถมอะไรทุกอย่างจะช้าไปกว่าเพื่อนร่วมทีมไปทั้งหมด แต่ถ้าคุณย้อนกลับไปดูรุ่นพี่ของคุณเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนเอเชียนคัพปี 2019 ที่ประเทศ UAE ก็เคยมีสถานการณ์แบบเจ้าบุ๊กนี้กับนักเตะทีมชาติไทยเราเช่นเดียวกัน ผมยกตัวอย่างคนแรกเลยนั่นก็คือทางด้านของธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่ติดทีมชุดนั้นไปด้วย สถานการณ์ของโกอุ้มณขณะนั้นถ้าเราจำกันได้ในปี 2018 เขาถูกวิสเซลโกเบยืมตัวไปใช้งาน1ซีซั่นและไม่ได้ไปต่อกับทีม ก่อนที่จะมารับใช้ทีมชาติไทยในเอเชียนคัพ ก่อนที่จบทัวร์นาเมนต์นั้นเขาได้รับข้อเสนอจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสดึงตัวไปร่วมทีมในปี 2019 ซึ่งแน่นอนว่าตัวของโกอุ้มเองนั้นเขาก็ไม่ได้ปรีซีซั่นกับมารินอสเหมือนกัน แต่ทำไมเขาถึงสามารถยึดตัวจริงและสามารถพาทีมคว้าแชมป์เจลีกกับมารินอสได้ หรือแม้แต่อีกคนหนึ่งนั่นก็คือทางด้านของทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางทีมชาติไทยที่ไปเล่นเอเชียนคัพที่ประเทศ UAE เช่นเดียวกัน ในปี 2018 เขาเล่นอยู่กับ BGPathumUnited แถมอยู่ในชุดที่ตกชั้นด้วยในปีนั้น ก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับโออิตะทีตะด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลและการเจ้านิวนี่ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับเจ้าบุ๊กเลย คือยังใหม่เอี่ยม ไม่มีประสบการณ์ในการเล่นต่างประเทศ แถมไม่ได้ปรีซีซั่นกับเพื่อนร่วมทีมด้วย แต่ทำไมมีช่วงระยะเวลาหนึ่ง เจ้านิวสามารถยึดตัวจริงได้อย่างต่อเนื่อง ผมเลยยืนยันตรงนี้ว่าถ้าเจ้าบุ๊กเจ๋งจริง บุ๊กมีความพยายามถึงจะไม่ได้ปรีซีซั่นยังไงก็มีโอกาสได้ลงสนามแน่นอน แบบที่บุ๊กสามารถทำได้ในตอนที่เอาใจสกอร์ซ่ามาแล้ว ทั้งที่บุ๊กเองก็ไปในช่วงกลางฤดูกาลซึ่งสถานการณ์มันดูแย่กว่าตอนนี้ซะอีก ซึ่งผมขอเสริมอีกนิดนึงว่าทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียนคัพแบบนี้มันมีแมวมอง สเกาเตอร์จากสโมสรทั่วโลกเขามาจับตามองนักเตะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าทำผลงานได้ดีเผลอๆอาจจะได้ไปโลดเล่นอยู่ในระดับที่สูงกว่าเจลีกและอุราวะเรดก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้ของเจ้าบุ๊กคงจะเป็นบทเรียนราคาแพง ถ้าเกิดเส้นทางของบุ๊กเกิดไม่เป็นไปตามที่หวัง มันจะเกิดเอฟเฟกต์อย่างยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงอย่างแน่นอน ผมก็ขอให้เจ้าบุ๊กนั้นเส้นทางที่น้องเลือกมันจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องนะครับผม แล้วผมก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้นิดนึงนะสำหรับทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลที่ผมเห็นบทสัมภาษณ์แต่ละท่าน มีแต่นัดที่เจอกับเกาหลีใต้จะไปบอลโลกให้ได้อย่างเดียวเลย ซึ่งโอเคแหละ แมตช์นั้นมันสำคัญ แต่ไม่มีใครพูดถึงเอเชียนคัพที่กำลังจะมาถึงเลย ไม่มีใครพูดถึงคีร์กิสถาน เลยให้ความสำคัญกับมันหน่อยนะครับผม รายการนี้ 4 ปีมีครั้ง ทีมชาติไทยไม่ใช่จะเข้ามาเล่นในรายการนี้ทุกครั้งสักที่ไหน ปี 2004 เราเข้าร่วมรายการนี้ แต่อีกครั้งหนึ่งที่เราเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้นั้นต้องรอถึง 15 ปีเลยทีเดียว ถึงจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง คุณมั่นใจหรืออย่างไรว่าปี 2027 ที่ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพ คุณจะได้มาเล่นในรายการนี้ แถมในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยที่เล่นในรายการนี้ ที่จัดมาแล้ว 18 ครั้ง ทีมชาติไทยเข้ารอบน็อกเอาท์ได้เพียงแค่ 2 ครั้ง คือปี 1972 และ 2019 เท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เนี่ยมันก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลแล้ว ถ้าพวกคุณไม่ให้ความสำคัญและทำผลงานไม่ดีในรายการนี้ ก็อย่าฝันว่าจะไปบอลโลกเลย โควต้า 8 ทีมครึ่ง ฟังแล้วมันก็โคตรจะระคายหูเลยบอกตรงๆเลยนะครับผม และอีกหนึ่งเรื่อง อีก 4 วันนับจากที่ผมทำคลิปในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ก็ยังไร้วี่แววที่แฟนบอลชาวไทยจะได้ดูการถ่ายทอดสดเอเชียนคัพผ่านหน้าจอทีวี โดยเหล่าบรรดา broadcasting ต่างๆ ให้เหตุผลกับการที่อยากจะซื้อเฉพาะแมตช์ที่ทีมไทยลงทำการแข่งขัน เพราะถ้าซื้อทั้งทัวร์นาเมนต์ราคามันสูง และอาจจะมองว่าทีมชาติไทยเตะเต็มที่ก็อาจจะแค่ 3 นัด แล้วก็ตกรอบ ซื้อแล้วเรตติ้งมันไม่คุ้มค่า อันนี้ผมขอฝากเหล่าบรรดาเหล่า broadcasting ทั้งหลายเลยนะว่าฟุตบอลเอเชียณปัจจุบันนี้มันเติบโตและมีพัฒนาการคุณภาพมากกว่าเดิมเยอะ แฟนบอลเขาไม่ได้ดูเฉพาะทีมชาติไทยเตะอย่างเดียวหรอก จากที่ผมทำ live score ในช่องนี้มาโดยตลอด ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ คนไทยให้ความสนใจเยอะนะครับผม หรือแม้กระทั่งชาติเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ผมทำบอลอาเซียนครับ บางคู่คนดูเยอะกว่าทีมชาติไทยเราเตะด้วยซ้ำไป และก็อย่าลืมว่าชาวต่างชาติในประเทศไทยมันก็เยอะนะครับผม โดยเฉพาะคนจีนกับคนอินเดีย ผมเชื่อว่าคนไทยก็รอดูทีมชาติจีนเยอะ เพราะก็เป็นหนึ่งในคู่แข่งในคัดบอลโลกของเรา และก็อีกอย่างถ้าเกิดว่าเรามีการถ่ายทอดสด ทีมงานเฮดโค้ชของอิชิอิเขาจะได้หาเทปการแข่งขันมาวิเคราะห์เกมได้ง่าย ไม่ต้องไปงม ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปควานหาลิงก์เถื่อน มานั่ง scout ให้เสียเวลาไปเปล่าๆ เพราะคู่แข่งที่เราต้องเจอในเกมนานาชาติ ก็ไม่พ้น 24 ทีมที่เข้าร่วมรายการนี้นี่แหละดีครับผม เราหวังว่ามุ่งแต่กำไรอย่างเดียว ขณะมาเลเซีย อินโดนีเซีย ฮ่องกง มีโอกาสที่จะตกรอบแรกค่อนข้างสูง เขายังไม่มาคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องพวกนี้เลย ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับพวกท่านๆทั้งหลายนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะมาระบายสำหรับทีมชาติไทย ที่มันวุ่นวายซะเหลือเกินก่อนที่จะทำศึกใหญ่อย่างเอเชียนคัพ โดยทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพในครั้งนี้นั้น เกมแรกเราจะพบกับทีมชาติคีร์กิสถานในวันที่ 16 มกราคมเวลา 3 ทุ่มครึ่ง เกมที่ 2 พบกับทีมชาติโอมานในวันที่ 21 มกราคมเวลา 3 ทุ่มครึ่ง และเกมที่ 3 พบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียในวันที่ 25 มกราคม เวลา 4 ทุ่มตรง ผมหวังว่าเราจะได้ดูผ่านการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ในประเทศไทยไม่ต้องควานหาลิงก์เถื่อนกันนะครับผม ถ้าเพื่อนมีความเห็นอย่างไร ก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ